เอาเฮ้ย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  เอาเฮ้ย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 เดี๋ยว เดี๋ยวเอาผมเข้าเกมมาแล้วทำไม เอา ทำไมเขาถึงเดินอย่างนี้เอา ทำไมเขาถึงเดินแบบนี้ เอาคุณผู้ชมเอา อันนี้ผมเพิ่งเห็นนะเนี่ยเอา ทำไมไงเป็นงั้นอ่ะคุณผู้ชม เอาอันนี้เขาต้อนรับวันฮาโลวีนเหรอเฮ้ยเอาเป็นกันหมดเหรอเอา ทั้งเมืองเป็นซอมบี้กันหมดแล้วเอา อะไรวะเนี่ยเอา โอ้โห กราบสวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะคุณผู้ชมครับวิดีโอนี้จะพาคุณผู้ชมดูดน้ำอีกนะครับ วิ่งเบี้ยวเลย เฮ้ยอะไรผมตกใจกับไอ้พวกนี้มากเลยมันเป็นอะไรของเขาเนี่ยฮะ เขาเป็นอะไรกันเนี่ยคุณผู้ชม เดี๋ยวนะ เขาเป็นอะไรกันน่ะ เอาเฮ้ยเอากลวยหาย เอาเขาเป็นอะไรกันวะเนี่ย ไอ้ผมเพิ่งเข้าเกมมาผมเพิ่งเห็นนะเนี่ย วันนี้คือวันฮาโลวีนนะครับคุณผู้ชมครับ วันผีหลอกแห่งชาตินะครับผม ผีหลอกแห่งชาติ <laughs> โอเคครับผมวิดีโอนี้เราจะทำการ ดูดน้ำวันที่6ตกปี นะครับผมในเมื่อเราใช้เครื่องดูดใช้ท่อดูดแล้วมันไม่ขึ้นมันไม่สำเร็จ วันนี้วิดีโอนี้ ผมมี สูบซิ่งครับคุณผู้ชมครับ ผมมีสูบซิ่งให้คุณผู้ชมได้ดูกันด้วยนะครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยววันนี้ จัดสูบซิ่งมาหน่อย นะรถไถคันไหนดี8210มาดิ มีเปล่า เอาฟอร์ด8210ไม่ได้ติ๊กมาอีกโอ้โหจันลืนละสิท่าแม่เอานิวฮอลแลนด์ก็ได้ <laughs> นิวฮอลแลนด์ก็ได้ นิวฮอลแลนด์เราอยู่ตรงไหนวะ นิวฮอลแลนด์เราไปไถนาอยู่นี่ น่าจะอยู่ตรงนี้ วันนี้ผมมีสูบซิ่งด้วยคุณผู้ชมมาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ เอาเฮ้ย เอาเฮ้ย กูผิดอะไรเนี่ยเอาอ๋ออันนี้มันไอ้นี่นี่ว่ะเอาแล้วนิวฮอลแลนด์เราอยู่ไหนอะ นิวฮอลแลนด์นิวฮอลแลนด์นิวฮอลแลนด์ฮอลแลนด์ ไม่มีเหรอไม่มีผมซื้อใหม่ละ ฮะ รู้ว่าเราจะเอาไอ้นี่ เอาทำไมนะมันยกดำอ่ะ เอางั้นเดี๋ยวผมเอานิวฮอลแลนด์แล้วกันนะคุณผู้ชมเพราะว่านิวฮอลแลนด์เรายังไม่ได้เอามาเลยนะครับผม คันไหนวะคันนี้อ่ะ เดี๋ยวเราเอานิวฮอลแลนด์ละกัน เอาละนี่ เอาไปเอานิวฮอลแลนด์มาเลย เออไม่ใช่ไม่ใช่เอาแล้วคนเขาเป็นอะไรกันวะเนี่ย อะ เขาเป็นอะไรกันอ่ะคนน่ะ นี่มันฮาโลวีนยังยันในเกมเลยเหรอวะเนี่ยฮะ มานี่ดิไอ้ท่อซิ่งมานี่แหมจริงๆเลยเชียวเดี๋ยวเจอผมท่อซิ่งอ่ะ ดูดน้ำไม่ขึ้นแม่เดี๋ยวเจอท่อสูบซิ่งครับผม เดี๋ยวเจอสูบซิ่งของผมมานี่ มานี่สูบซิ่งนะ <laughs> นี่คือสูบซิ่งครับคุณผู้ชมครับแม่ มันสามารถที่จะ เอาขึ้นหรือเอาลงก็ได้นะครับไป สูบซิ่งมานี่มา <laughs> เดี๋ยวเจอสูบซิ่งผมมานี่เลยมานะครับผมแม่ดูดยากซะเหลือเกินน้ำเนี่ยโอ้โห มานี่ได้สูบซิ่ง ต้องเจอสูบซิ่งของผม สูบซิ่งครับสูบซิ่งไปกันเลยครับสูบซิ่งครับสูบซิ่งมาแล้วครับ สูบซิ่งมาแล้วครับแหมไปวิ่งในน้ำนี่ วิ่งในน้ำเป็นเรือเลยนะคุณผู้ชมครับ เป็นเรือได้สบายเลยนะครับผม ทำไมวิ่งช้าจังวะอ๋อวิ่งความเร็วได้เท่านี้โอเค แหมเรามีสูบซิ่งอยู่ข้างหลังเราจะกลัวอะไรแล้วเนาะโอ้โหดูกึกกึกกักกักนะครับผม เรามีสูบซิ่งอยู่ข้างหลังเนี่ยเราจะกลัวอะไรนะคุณผู้ชมเนาะว่าไหม เดี๋ยวเจอสูบซิ่งของผมเดี๋ยวเจอสูบซิ่ง เดี๋ยวเจอ นะผมเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอเลยเดี๋ยวเจอเลยเดี๋ยวเจอฉุบชิงเลยเดี๋ยวเจอฉุบชิงเลยนะครับผม โอ้โหคนเป็นอะไรกันหมดวะเนี่ยเฮ้ย คนเขากินยาอะไรอ่ะคนเขาโดนอะไรอ่ะคุณผู้ชม ฮะ ผมนี่งงเลยเอ้ยงงเลยครับผม เดี๋ยวเจอสูบซิ่งเดี๋ยวเจอสูบซิ่งมานี่ดิมานี่มานี่เจอสูบซิ่งผมนะ แหม่ดูดยากดูดเย็นซะเหลือเกินนะวันนี้วันที่6แล้วนะครับผมคุณผู้ชมครับแหมยังไม่ขึ้นเลยครับวันนี้เราไม่ต้องใช้สายยางครับ วันนี้เราจะใช้เป็นแบบสูบซิ่งเลยนะครับ สูบซิ่งเลยมานี่มานี่มานี่ มันต้องจุ่มนะครับผม ต้องจุ่มลงน้ำนะครับ เอ๊ะมันต้องจุ่มตรงๆไม่ใช่เหรอคุณผู้ชมใช่ปะ ต้องจุ่มตรงๆหรือเปล่าครับ มันต้องจุ่มลงตรงๆหรือเปล่า มันก็น่าจะต้องเป็นอย่างนั้นนะ ปื้อถ้าจุ่มตรงลงตรงๆเราก็ต้องมาจุ่มตรงนี้เลย นะครับผม เอาละอืด มันหมุนไม่ได้เหรอหมุนไม่ได้ครับ เอาละมาสูบซิ่งเดี๋ยวเจอสูบซิ่งของผม ถอยไปไกลๆดิมันใกล้เกินว่ะ จืบ ลงไปครับลงไป สูบซิ่งทำงานครับสูบซิ่งทำงานอ๋อมันสามารถสไลด์ลงขึ้นก็ได้ครับคุณผู้ชม อ๋อมันมีไฮดรอลิกอยู่นะครับ เดี๋ยวเอาไอ้นี้ขึ้นมาก่อนเอานี้ขึ้นมาก่อนคุณผู้ชม เอานี้ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยวมันจะโดนสูบซิ่งปั่นโอ้โห แหมจริงๆเลยเชียวขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา มันจะโดนสูบซิ่งปั่นเนาะ กลวยวางครับกลวยวางกลวยวาง เดี๋ยวจะโดนสูบซิ่งปั่นเอานะครับใจเย็นๆนะครับเดี๋ยว นี่ มันจะโดนสูบซิ่งเอานะครับพยายามอย่าเดินมั่วนะครับระวังสูบซิ่งด้วยนะ ประมาณนี้อันนี้สว่างดี เวลาไหนมันสว่างสุดวะไหนดูดิ อ๋อนี่ก็ได้อยู่นะ นี่ก็ได้อยู่ไม่ขี้เหร่หรอก นะคุณผู้ชมนะ สูบซิ่งทำงาน เดี๋ยวเอากลวยมาวางก่อนเดี๋ยวมีคนมานะครับเราต้องมีกลวยทุกอย่างต้องมีกลวยนะครับผม ทุกอย่างต้องมีกลวยนะครับคุณผู้ชมครับนี่ครับ ทุกอย่างต้องมีกลวย นะครับผมอันนี้ต้องปิดไว้ฝั่งนี้นะครับห้ามเข้านะครับห้ามคนเข้าเนาะ คุณผู้ชมครับห้ามคนเข้าอันนี้มาวางตั้งไว้ตรงนี้อันนึง ไอ้นี่มันมาเดินชนเราทำไมวะเนี่ยอันนี้ตั้งไว้ตรงนี้อันนึงข้างหน้าอันนึง ครับ นี่อันนี้มาตั้งไว้ข้างหน้าอันนึง โอเคครับเอาล้มอีกแล้วโอ้อะไรวะเนี่ย วางลงไปครับ นี่ ดูดน้ำนะครับผมอย่า ไปครับผมสูบซิ่งของเราวันนี้เดี๋ยวเรายกสูบซิ่งให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะ สูบซิ่งของเราในการดูดน้ำวันนี้โอ้โหไม่น่าเชื่อว่า จะมีสูบซิ่งในการดูดน้ำด้วยครับคุณผู้ชมครับโอ้โห เหลือจะเชื่อครับคุณผู้ชมครับ เหลือจะเชื่อเหลือจะเชื่อครับผมแม่ มาครับผมมา เรามาสูบซิ่งกันดีกว่าครับ <laughs> เรามาเป็นสูบซิ่งกันดีกว่าคุณผู้ชม ปั่นดิ เฮ้ยหมุนแล้วคุณผู้ชมหมุนแล้วหมุนแล้วหมุนแล้ว ว้าหมุนแล้ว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 ยูฮู ไหนล่ะน้ำ โอ้ว้าว ปึ๊บจุ่มแล้วคุณผู้ชมจุ่มแล้วผมจุ่มลงน้ำแล้วคุณผู้ชม ว้าน้ำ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  น้ำออกน้ำออกน้ำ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  น้ำอยู่ไหนอะ อ๋อแล้วน้ำออกไปไหนอะ แล้วน้ำออกทางไหนอะ ว่าน้ำออกทางไหนอะหรือมันปั่นเหมือนเรือเหรอ แล้วน้ำออกทางไหนอะเอา อ๋อหรือว่ามันต้องใช้สายยาง เอาแล้วน้ำออกทางไหนวะ สูบซิ่งทำงานครับสูบซิ่งทำงานแล้วสูบซิ่งทำงานแล้วคุณผู้ชมสูบซิ่งทำงานยู เราก็นั่งชิวเลยนะผมแม่ น้ำก็จะกระเด็นออกชิวๆนะครับผมเชลๆไล่นะครับคุณผู้ชมครับแม่ ชิวๆครับชิวๆโอ้โห ชิวๆกันละชิวๆกันละ มันลดปะเนี่ยมันลดปะเนี่ย ลงอีกดิลงอีกพี่ลงอีก ลงอีกลงอีก อ๋อข้างหน้าไม่เกี่ยวเหรอข้างหน้าไม่เกี่ยวนะครับ อ๋อดูดิพี่เอ้ย เอาเฮ้ย อ๋อมีถอดไอ้นี้ด้วยคุณผู้ชม ตัวเอกแล้วก็ตัวบี มันโอ้โหมีตัวเอกเอาดูดิพี่อ่ะ มันเขาน่าจะกำลังปั่นน้ำอยู่มั้งคุณผู้ชม ดูดแล้วดูดแล้วโอ้โห นี่ครับ อ๋อมันมีที่ตั้งด้วยครับผมคุณผู้ชม โอ้โห ดูดิพี่เอา ไหนละท่อซิ่งไม่เห็นดูดน้ำขึ้นเลยไม่เห็นน้ำมีน้ำพุ่งเลยเนี่ย โอ้โหอะไรครับเนี่ย ไม่เห็นมีน้ำพุ่งเลย โอ้น้ำไม่เห็นพุ่งเลยเนี่ยคุณผู้ชมครับโอ้โหอะไรครับเนี่ย โอ้โหเดี๋ยวนะ เฮ้ยโอ้ตรงนี้มีดินด้วยเหรออ๋อลาดยางเหรอ อ๋อเป็นที่ลาดยางเหรอ น่าจะใช่นะครับโอ้โหเป็นที่ลาดยางว่ะ โอ้ยตายคุณผู้ชม มันไม่ทำไมมันไม่ดูดให้เราเลยมะ อันนี้ก็ท่อเต็มเลยเนี่ยโอ้โห มันไม่ดูดให้เราเลยเนี่ยคุณผู้ชมมองไงดีเนี่ย อันนี้ก็เดินอะไรก็ไม่รู้เนี่ยโอ้โหอันนี้ก็ดินซุดอีกแล้วเนี่ยโอ้ตายแล้ว เอาดีๆหน่อยดิพี่เอ้ยดินมันซุดเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เห็นกันไหมเนี่ยว่าดินมันซุดเนี่ยโอ้หนอ ดูดครับดูดน้ำครับดูดน้ำสูบอันนี้เขาเรียกว่าสูบน้ำนะครับผม กำลังให้ปล่อยมันสูบไปนะครับคุณผู้ชมครับ ไปมันสูบไปเลยสูบไปเลย สูบน้ำไปเลยครับสูบน้ำไปเลย แล้วน้ำมันออกทางไหนวะเนี่ยฮะ เดี๋ยวนะ หรือว่ามันไว้สำหรับตีแบบเหมือนเรือวะคุณผู้ชมมันเรือมันใช้เรือปะเนี่ย ฮะผมงงไปหมดแล้วเนี่ยเฮ้ยเอาอะไรวะเนี่ยฮะ ถอยดิลองถอยหลังดิ เอาเฮ้ย ใจเย็นดิพี่ใจเย็นใจเย็น อะไรวะเนี่ยมันก็ปั่นปกติไม่ใช่เหรอ อะไรวะผมงงนานแล้วเนี่ยคุณผู้ชม ผมงงไปหมดแล้วเนี่ย เอาดีพี่เอาดีๆพี่ โอ้มันเสร็จยังเนี่ยพี่วันไหนมันจะแห้งเนี่ยโอ้ตายแล้วน้ำไม่เห็นพุ่งเลยวะเนี่ย โอ้สูบปลอมเหรอเนี่ยโอ้โหเครื่องโอ้โหพญานาค สูบพญานาคปลอมเหรอครับเนี่ยโอ้โหก็ไม่บอกผมเนาะสูบซิ่งปลอมนะครับผม โอเคคนดูเอาไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับนะสูบปลอมอ่ะเจอสูบปลอมอ่ะอะไรครับเนี่ย โอ้ มันก็หมุนอยู่นะแต่เจอสูบปลอมครับสวัสดีครับ พอแล้วปิด โอ้ของปลอมอะไรวะเนี่ย